เอาละ Wormway โหด เยอะไปไหมเนี่ย ที่ยิบเลย โอ้ มีหนอนข้างล่างด้วย โอ้โห ตายละ ขอกินเลือดกันนะ นายอยู่ไหนเนี่ย คนขายแผนที่ น้องปี๊บทั้งหลาย โอ้ จอร์จ โอ้ จอร์จ มันยอดมาก อย่าเพิ่งโผล่มานะจ๊ะ พี่ หลอน เจอตังแล้วเม็ดนึง ว่าไง ในที่สุดเราก็เจอกันจนได้นะ
Yanara.
ชาค่า
Wishke. Karkena.
ซื้อนะฮะ 70 บาทนะครับ เดี๋ยวเราระเบิด ของเราก่อนนะฮะ เอาไปเลย 60 นะ เดี๋ยวก็ตายอีกแล้ว
Los Kakor.
จริงๆเราซื้อมาร์คฮันเอาไว้นะฮะ 60 ก็ได้นะครับ ก็จะเหลือ 90
Los Kakor.
วันหลังซื้อแล้วกันนะฮะ เสียดายของ แล้วเจอกันนะ แล้วนี่ก็เป็นจุดที่เรามาซื้อนะครับ เอาละ นี่นะฮะ นี่คือมาร์คของเรา เอาละเดี๋ยวเราไปตามหาหน้ากากกันเลยนะครับ